วันที่ 6 นะครับ วันที่ 6 ตุลาคม 2565 อยู่ที่จุดตัดถนนศรีอยุธยา ไม้กั้นฝั่งโน้นลงแล้วนะครับ แต่ว่าที่เหลือยังลงไม่ได้ มีแต่เสียงสัญญาณมา ไม้กั้นลงหมดแล้วนะครับ แล้วก็ 4304 ผ่านจุดตัดไปแล้ว หัวเปล่าหนึ่งหัว อันนี้น่าจะเป็นขบวนเปล่าด้วยนะครับ GEA 4547 ผ่านจุดตัดถนนศรีอยุธยาไปแล้วครับ มีหัวเปล่ากับขบวนเปล่า เรียบร้อยครับ ยกขึ้นไม้กั้นเรียบร้อย ผ่านครับ Take Photo ถ่ายไปเรื่อยสวัสดีครับ 14:16 นาทีครับ ไม้กั้นเพิ่งจะขึ้นไปรถวิ่งได้แป๊บเดียวแล้วก็ไม้ลงใหม่อีกทีหนึ่งครับ GEA 4531ขบวน 207 ครับกรุงเทพนครสวรรค์ ผ่านจุดตัดถนนศรีอยุธยา เรียบร้อยครับไม้กั้นขึ้นแล้วสวัสดีครับ ฮิตาชิ 4501 ครับ น่าจะลาก ขบวน กรุงเทพหาดใหญ่ ทักษิณารัฐถึงผ่านจุดตัดถนนศรีอยุธยา นี่รถเมล์นี่จ่อเลยนะฮะ ยาวๆนะครับ นี่หมดแล้ว รถสุดแล้ว รถเมล์พ่วงก่อนเลย Take Photo ถ่ายไปเรื่อย รายงานจากแยกจุดตัดถนนศรีอยุธยาครับ สวัสดีครับ